วันนี้จะพามาดูรถเข้าใหม่บอกเลยว่ามาไม่ทันนี่เสียดายแน่นอนครับ กับสีหายากแบบนี้นะฮะ Toyota Vios 1.5 MID ปี 20 ตัวรองท็อปสีเทาดำไมล์น้อยครับ แค่ 50,000 กิโลเมตรเท่านั้นครับ คันนี้เป็นรถหมดสัญญาเช่าครับ มีประวัติเช็คศูนย์โตโยต้าครบทุกระยะนะครับผม นี่ครับคือหล่อแน่นอนครับ หลังจากถ้าล้างออกมาแล้วเนี่ยยังไม่ได้ปรับสภาพเลยนะครับผม คันนี้ครับออปชั่นฟังก์ชันทุกอย่างครบครันแน่นอนนะครับผมแล้วก็ที่สำคัญนะคันนี้ฟรีดาวน์ได้ผ่อนเริ่มต้นเดือนละประมาณ 6,500 บาทเท่านั้นครับ ถ้าดูคลิปนี้แล้วชอบคันนี้ครับรีบโทรหาผมได้เลยนะครับผมดูแลให้เองทุกขั้นตอนนะครับผมไปครับวันนี้ผมจะพาชมรอบคันแบบละเอียดนะ ดูเต็มๆก่อนที่จะนำไปเข้าไปปรับสภาพนะครับผมสภาพจริงเป็นยังไงมาดูกันเลยนะครับผม สวัสดีครับผมบอยเพชรยนต์ครับวันนี้จะพามาดูรถเข้าใหม่นะครับเพิ่งเข้ามาใหม่สดๆร้อนๆเลย ยังไม่ได้ล้างนะครับแล้วก็ยังไม่ได้ปรับสภาพใดๆทั้งสิ้นนะครับ Toyota Vios 1.5 MID ปี 2020 สีเทาดำครับเป็นตัวรองท็อปสีนี้หายากมากครับแล้วก็คันนี้ไมล์น้อยมากครับแค่ 50,000 กิโลเมตรเท่านั้นครับผมราคาเพียง 379,000 บาทฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นแค่ 6,500 บาทเท่านั้นครับนะฮะถือว่าผ่อนถูกมากครับผมนะฮะถ้าดูคลิปนี้แล้วชอบคันนี้หรือว่ากำลังมองหา Vios ไมล์น้อยอยู่โทรหาผมได้เลยนะครับผมดูแลให้เองทุกขั้นตอนนะฮะพร้อมส่งไฟแนนซ์เซ็นถึงหน้าบ้านนะครับเราไปดูรอบคันกันเลยว่าคันนี้นะฮะสวยขนาดไหนนะครับผมคันนี้เป็นรถบริษัทหมดสัญญาเช่าเข้ามานะครับผมนะฮะถือว่าสภาพสวยแล้วก็ประวัติดีนะฮะเช็คศูนย์โตโยต้าครบทุกระยะด้วยนะครับสำหรับตัว Vios คันนี้นะครับผมเป็นสีเทาเดิมลงเดิมๆโรงงานเลยนะครับผมนะฮะคันนี้ก็เหมาะกับคนที่กำลังมองหารถใช้งานที่อยากได้ความประหยัดขับนิ่มๆนุ่มๆนะครับผมดูแลรักษาง่ายอะไรถูกนะฮะหรือว่าเหมาะกับมือใหม่นะครับที่ต้องการแบบว่าแบบหัดขับรถนักศึกษาพนักงานออฟฟิศหรือว่าคนที่อยากได้รถคันแรกที่ค่าใช้จ่ายต่อเดือนเบาๆนะครับผมแถมตัวนี้เป็นรุ่น MID นะฮะที่ออปชันเนี่ยถือว่าครบกว่ารุ่นตัว Entry อย่างชัดเจนเลยนะครับผมมาครับเดี๋ยวมาเริ่มดูในส่วนของรายละเอียดแบบชัดเจนเริ่มกันที่ด้านหน้ากันก่อนนะครับผมนะฮะสำหรับตัวด้านหน้าตัวรถเนี่ยนะตัวนี้ก็เป็นสีเทาเดิมสีเทาดำเดิมๆโรงงานแบบนี้หายากมากที่สุดในตลาดมือสองนะครับผมส่วนใหญ่เรามักจะเห็นสีขาวหรือว่าสีบรอนซ์สีดำนะครับแต่สีเทาแบบนี้นะถือว่าให้ความพรีเมียมแล้วก็ดูแลรักษาง่ายด้วยนะครับผมนะฮะไฟหน้าเป็นแบบโปรเจคเตอร์เลนนะครับผมมาพร้อมไฟหรี่แบบ LED แล้วก็ในส่วนของไฟ Daytime Running Light ที่อยู่ตรงนี้มีให้ครบนะฮะไฟตัดหมอกมีให้ครบเลยนะฮะถือว่าเป็นตัวรองท็อปที่ให้ออปชันมาค่อนข้างจะครบครันเลยนะครับผมนะฮะดีไซน์กระจังด้านหน้าเป็นแบบ T-shape สีดำแบบนี้นะครับผมไฟหน้าฝั่งนี้นะฮะสภาพสวยใสสมบูรณ์ไม่มีรอยแตกรอยร้าวนะครับสภาพสวยๆเลยนะฮะชิ้นงานกันชนด้านหน้านะฮะไม่ได้มีร่องรอยการชนหนักใดๆมานะฮะดูสภาพตัวรถเลยนะฮะสวยแน่นอนครับ ฝากระโปรงเดิมครับเส้นสายเหลี่ยมสันยังคมสวยชัดเหมือนเดิมไม่มีรอยบุบไม่มีรอยลักยิ้มมานะฮะขึ้นแสงขึ้นเงาใสๆแบบนี้เลยนะครับแล้วก็คันนี้ที่สำคัญกระจกไม่ได้มีการเปลี่ยนนะกระจกบังลมด้านหน้ายังเป็นของเดิมโตโยต้าปั๊มฟอนต์เดิมๆชัดเจนแบบนี้นะฮะมีรับประกันให้นะครับว่ารถไม่เคยผ่านการชนหนักจมน้ำหรือว่าพลิกคว่ำมาแน่นอนหากซื้อไปแล้วไปตรวจพบเจอภายหลังยินดีรับซื้อคืนเต็มจำนวน 100% เต็มนะครับผมนะฮะดูที่ด้านข้างกันต่อนะฮะเส้นสายเหลี่ยมสันผิวพรรณตัวรถนะฮะคมสวยชัดนะตัวถังเดิมๆโรงงาน ตัวนี้ได้พร้อมกับยางเดิมนะครับขออภัยครับยางใหม่ดิยางใหม่ของปี 2024 นะครับผมสภาพดอกยางยังลึกยังเหลือใช้งานยาวๆดูซุ้มล้อเดิมๆนะฮะเนี่ยฮะให้ดูสภาพดิบเลยไม่ได้มีการแกะซ่อมหนักมานะฮะ ยังมีรอยคราบฝุ่นนะฮะเพิ่งเข้ามาใหม่แต่ว่าอยากให้เห็นถึงรายละเอียดชัดเจนแล้วก็ตรงไปตรงมา ตัวนี้เป็นล้อแม็กเดิมโรงงานเป็นแม็กอลอยมาพร้อมกับระบบดิสเบรก4ล้อนะฮะถ้าเป็นตัว Entry ตัวเริ่มต้นเนี่ยมันจะได้เป็นหน้าดิสหลังดัมดิสเบรก4ล้อการเบรกก็มั่นใจมากยิ่งขึ้นครับตัวกระจกมองข้างมาพร้อมไฟเลี้ยวปรับพับไฟฟ้าเรียบร้อยครับผมนะฮะกระจกเนี่ยเช็คแล้วเดิมแท้รอบคันนะฮะทุกบานนะจะมีปั๊มโลโก้โตโยต้าแบบนี้ทุกบานนะครับตัวนี้มาพร้อมกับสัญญาณกันขโมยนะครับ มาดูในส่วนของรายละเอียดข้างในนะครับข้างในเนี่ยจะได้เป็นโทนสีดำนะฮะแล้วก็ตกแต่งด้วยสี rose gold เบาะหนังสีดำครับสภาพยังดีอยู่เลยนะครับนี่ครับเบาะไม่มีฉีกไม่มีขาดตรงนี้อาจจะมียุบตัวไปบ้างเล็กน้อยนะเดี๋ยวมีการนำเบาะไปปรับสภาพแล้วก็สปาให้ใหม่ทีหนึ่งนะฮะนะครับดูรายละเอียดภายในถือว่าสวยนะนี่ขนาดรถที่ยังไม่ได้ผ่านการสปาเลยนะฮะคือถือว่าสภาพดีมากนะครับพวงมาลัยก็สวยไม่มีลอกไม่มีร่อนเลยตะเข็บเดินได้ครบถ้วน นะเดี๋ยวขออนุญาตนิดนึงกุญแจอยู่นี่ผมสตาร์ทเครื่องหน่อยนะฮะหน้าตากุญแจแบบนี้เป็นแบบไขรีโมทนะ เนี่ยครับเสียงเครื่องยนต์ยังนิ่งๆตอนนี้เลขไมล์อยู่ที่54,000 กิโลนะฮะแล้วก็ผมจะให้ดู อันนี้คือประวัติการเข้าศูนย์ 60,000 เนี่ยคือเราต้องเข้าครั้งต่อไปเขานัดเดือนมีนาคมปี 69แสดงว่ารถคันนี้เข้าศูนย์มาครั้งล่าสุดอยู่ที่ 50,000 โลนะครับ 50,000 โลแล้วก็ใช้งานเพิ่มมาอีกประมาณ 4,000 โลนะถือว่าคุณได้รถที่แบบว่าประวัติชัดเจนนะครับแล้วก็ที่ผ่านมาดูแลดีแน่นอนครับสำหรับรถคันนี้นะครับได้ต่อไปแบบไม่ต้องกังวลใจเลยนะครับผมสำหรับรอไปใช้งานต่อนะครับผมนะฮะดูคอนโซลด้านหน้านะครับแดชบอร์ดด้านบนสีไม่มีซีดไม่มีจางครับเขาตกแต่งด้วยวัสดุสี rose gold แบบนี้แซงเข้ามาเพิ่มความพรีเมียมให้ตัวรถนะครับตัวนี้ได้ในส่วนของตัวระบบจอกลางนะครับมาพร้อมกล้องถอยเวลาเราเข้าเกียร์ถอยนะฮะจะมีกล้องแสดงผลออกมานะครับได้แอร์ออโต้แบบดิจิตอลแบบนี้นะฮะก็ใช้งานง่ายครับผมนะฮะมาพร้อมเกียร์ออโต้แบบ CVT สามารถปัดเข้าหาตัวบวกลบตรงนี้ได้นะครับผมนะฮะถือว่าคันนี้ภายในเนียบมากๆนะครับใครได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนครับสำหรับราคาเพียง 379,000 บาทนะถือว่าโคตรคุ้มเลยนะต้องบอกไว้ก่อนคุ้มยังไงครับเพราะว่า Vios เนี่ยปี 20 ปี 19 เนี่ยไมล์ประมาณ 120,000 130,000 140,000 150,000 ผมขายอยู่ราคา 369 แต่ว่าคันนี้คุณเพิ่มอีก10,000คุณได้ไมล์50,000 น้อยกว่ากันแบบเกินครึ่งอ่ะถือว่าคุ้มเลยเนี่ยผมต้องบอกได้เลยว่าคุ้มเลยนะถือว่าเป็น ริทเบอร์หนึ่งที่คุ้มที่สุดตอนนี้ของ Vios แล้วกันสำหรับคันนี้นะครับใครสนใจใครรออยู่ใครตามหาอยู่รีบจองมานะครับไปมาแน่นอนนะฮะถ้าอยากสนับสนุนผมติดต่อหาผมผมดูแลเองนะครับผมเป็นที่ปรึกษาการขายของรถยนต์เงื่อนไขเดียวกันครับนะบางทีคุณไปติดต่อเซลล์ด้านเซลล์ที่ของส่วนกลางเขาก็สุ่มเซลล์ให้คุณดูแลนะครับก็แต่ละคนก็ชำนาญเหมือนกันอย่างคันนี้ผมเลือกรถมาแล้วผมคิดว่าคันนี้คุ้มสุดผมก็เลยหยิบมาทำคลิปรีวิวให้คุณได้ดูกันนะครับอ่ะดูกันต่อครับ นะดูสปอร์ตเป็นอาร์ตเดิมนะครับผมได้ดูเลยให้ดูแบบชัดเจนกระจกเป็นระบบไฟฟ้านะเป็นออโต้ฝั่งคนขับแผงประตูเดิม นะฮะดูซอกด้านแก้มนะฮะน็อตไม่ขยับไม่มีแกะนะครับนี่ฮะดูได้เลย mark สีโรงงานอยู่ครบ แป้นเบรกแป้นคันเร่งครับไม่มีรอยสนิมนะฮะสวยๆเลย นะทุกอย่างสีเดิมโรงงาน ซอกน็อตไม่มีรอยแกะไม่มีรอยขยับสติกเกอร์เดิมโรงงานอยู่ครบ หัวน็อตประตูยังคมยังสวยนะฮะ เนี่ยเครื่องยนต์ที่ผมสตาร์ททิ้งไว้ก็ยังนิ่งๆไม่มีแบบกระโชกโฮกฮากนะเครื่องแบบแห้งๆแน่นๆเลยนะฮะช่วงล่างแน่นนะครับขับขี่ปลอดภัยแน่นอนสำหรับคันนี้นะครับเพราะว่ามาพร้อมระบบดิสเบรก4ล้อการเบรกก็มั่นใจมากยิ่งขึ้นครับ ห้องโดยสารด้านหลังนะครับเบาะสภาพสวยงามครับเป็นเบาะหนังเดิมโรงงานไม่มีฉีกไม่มีขาดไม่มีโทรมไม่มีช้ำนะครับแล้วก็ที่วางขานะพื้นที่ถือว่าเหลือเฟือเลยนะครับตัวเพดานตัวรถก็สะอาดครับ clean ๆไม่มีรอยเจิมไม่มีรอยสักยันต์มาแผงประตูด้านหลังฝั่งขวาสภาพสวยเดิมนะฮะไม่โทรมไม่ช้ำสติกเกอร์เดิมนะฮะโรงงานอยู่ครบนะฮะซีลประตูเดิมโรงงานเลยนะครับไม่ได้มีการอุบัติเหตุไม่ได้มีการเปลี่ยนประตูมานะฮะดูซอกน็อตนะฮะยังคมยังสวยนะฮะรอยอาร์ครอยจุด mark สีโรงงานอยู่ครบนะครับแต่ละจุดนะฮะจุดยึดน็อตต่างๆไม่มีรอยแกะไม่มีรอยถูกขยับออกไป สำหรับด้านท้ายเดิมๆเลยครับไม่ได้มีร่องรอยการชนหนักเข้ามาหรือรอยการกระแทกนะฮะ นะสามารถดูด้วยผ่านคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับนี่ครับ นะให้ดูแบบชัดเจนตอนที่รถยังไม่ได้ผ่านการปรับสภาพเลยนะฮะไฟเบรกด้านหลังสภาพสวยใสสมบูรณ์โลโก้อยู่ครบนะฮะกล้องถอยมีมาให้นะเดิมๆโรงงานติดมาตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะครับผม นะฮะโคมไฟเบรกด้านหลังฝั่งนี้สภาพสวยสมบูรณ์กระจกด้านหลังมีตัวไล่ฝ้าให้นะครับมาพร้อมไฟเบรกดวงที่3ที่อยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็แน่นอนครับกระจกยังเป็นเดิมโรงงานนะฮะปั๊มโลโก้โตโยต้าชัดเจนนะครับผมกระจกเดิมไม่ได้มีเปลี่ยนไม่ได้มีอุบัติเหตุมานะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเปิดฝาท้ายนิดนึงฝาท้ายเนี่ยเราสามารถเปิดปิดได้ที่ ตัวข้างในนะครับหรือว่าจะเอากุญแจมาไขนะครับมันจะมีจุดไขอยู่ตรงนี้ นะครับที่เก็บสัมภาระด้านหลังนะครับก็ถือว่าไม่ได้เล็กนะครับไม่ได้ใหญ่จนเกินไปก็กระเป๋าเดินทางใบใหญ่นะสัก 2-3 ใบเก็บได้สบายเลยนะครับดูโครงสร้างด้านในรถไม่ได้มีการตัดต่อนะฮะนี่ครับรอยอาร์คเดิมโรงงานอยู่ครบๆสวยๆ นี่ครับสปอร์ตเม็ดอาร์คเดิมโรงงานอยู่ครบๆสวยๆแบบนี้นะครับผม นะฮะจุดเก็บอุปกรณ์นะฮะล้อยางอะไหล่ แล้วก็ถุงเครื่องมืออยู่ตรงนี้หมดนะฮะไม่มีรอยทำสีพวกนี้เป็นซีลซิลิโคนเดิมจากโรงงานนะครับถ้าเป็นของ Toyota เนี่ยจะเป็นแบบนี้ทุกคันไม่ว่าจะเป็นพวก Altis หรือว่า Camry นะฮะเนี่ยดูได้เลยนะฮะสวยๆเลยนะเป็นสีด้านๆแบบนี้ ตะเข็บเดิมนะครับรอยอาร์คเดิมตรงนี้ไม่มีโดนมานะฮะตะเข็บเดิมรอยอาร์คเดิม น็อตฝากระโปรงไม่มีไขไม่มีขยับออกไปนะฝาท้ายเดิมครับนี่ฮะฝาท้ายเดิม น็อตไม่มีไขไม่มีขยับออกไปสปอร์ตเมนอาร์ตเดิมโรงงานอยู่ครบตะเข็บเดิมนะครับท้ายเดิมนะฮะแก้มซ้ายแก้มขวาฝั่งท้ายนะไม่มีโดนมานะฮะสีผิวตัวนี้ฝั่งนี้ก็สม่ำเสมอกันครับไม่มีสีโดดสีเพี้ยนนะครับผมนะฮะถือว่าสีเดิมโรงงานเลยนะสีนี้ค่อนข้างสวยงามเลยนานๆหลุดเข้ามาทีแล้วก็ไปไวแน่นอนแล้วก็รอบนี้ได้ไมล์น้อยด้วยยิ่งไปไวเข้าไปใหญ่นะครับ นะฮะสภาพตัวรถเนี่ยสติกเกอร์พวกนี้เดิมหมดเลยนะครับผมนะฮะ นะครับผมบอกได้เลยว่าคันนี้ถือว่าคุ้มแน่นอนครับผมเลือกมาให้แล้วนะคันนี้คุ้มแน่นอน นะซอกน็อตเดิมๆแห้งๆสวยๆนะฮะไม่มีรอยแกะไม่มีรอยซ่อมไม่มีรอยเปลี่ยนประตูนะครับผม นะฮะแผงประตูด้านหน้าฝั่งซ้ายเช่นเดียวกันนะครับแผงประตูไม่โทรมไม่ช้ำรอยสปอร์ตเมดอาร์ตนะครับซีลประตูเดิมโรงงานนะฮะอยู่ครบๆนะฮะแก้มนะฮะน็อตไม่ขยับน็อตไม่แกะนะฮะหัวน็อตยังคมยังสวยแห้งๆสวยๆแบบนี้เลยนะครับผม นะสีไม่มีเยิ้มตัวแผ่นเพจตัวรถเดิมโรงงานรถผลิตปี 20 นะฮะเดือนตุลาคมนะฮะนี่ครับจุดยึดน็อตต่างๆไม่มีขยับไม่มีแกะ นะฮะให้ดูแบบชัดเจนนะเอาแบบว่าพี่ๆคนไหนที่อยู่ต่างจังหวัดเนี่ยก็สามารถดูคลิปนี้แล้วก็ตัดสินใจได้ในคลิปได้เลยนะครับเพราะว่าถ้าคุณตัดสินใจช้าเนี่ยคันนี้ไปก่อนแน่นอนครับผมรถคุ้มๆไมล์น้อยๆสีหายากสีพิเศษแบบนี้นะครับรีบจองมาให้ทันนะครับถ้าต้องการนะครับผมมาเดี๋ยวผมพาไปชมในส่วนของรายละเอียดห้องเครื่องกันต่อนะครับ สำหรับตัวเครื่องยนต์นะครับเป็นเครื่องยนต์เบนซินขนาด 1.5 ลิตร Dual VVTi นะก็เป็นเครื่องรุ่นเดียวที่ใช้ใน Toyota Altis ที่ขึ้นชื่ออยู่แล้วเรื่องความอึดถึกทนแล้วก็ความประหยัดนะครับผมไม่เคยผ่านการติดแก๊สใดๆมานะครับห้องเครื่องเนี่ยสภาพแห้งๆสวยๆเลยนะครับผมเนี่ยฮะดูรายละเอียดได้เลย นะฮะไม่มีรอยเยิ้มไม่มีรอยคราบน้ำมันไหลออกมานะครับห้องเครื่องสะอาดนะฮะอาจจะมีคราบสกปรกไปบ้างนะครับผมก็ตามการใช้งานครับเดี๋ยวสปาให้ใหม่ทีนึง สติกเกอร์มอกเดิมโรงงานอยู่ครบนะฮะรอยอาร์คเดิมตรงโช้คนะฮะไม่ได้มีการตัดต่อโหลดเตี้ยหรือว่า ซ่อมหนักในส่วนของเบ้าโช้คนะฮะปั๊ม R1 คมๆสวยๆฟอนต์เดิมโรงงานรอยอาร์คซอกด้านในเดิมๆนะหัวน็อตไม่ขยับหัวน็อตไม่แกะนะครับผมฝากระโปรงเดิมครับปั๊มโลโก้นะฟอนต์โตโยต้าแบบนี้ชัดเจนนะครับผมตัวแผ่นกันความร้อนสภาพสมบูรณ์พร้อมใช้งานนะซีลเดิมครับผมสติกเกอร์เดิมอยู่ครบนะฮะหัวน็อตไม่มีขยับไม่มีแกะซอกด้านในแก้มด้านในเช่นเดียวกันนะฟอนต์ 1L คมๆสวยๆโช้คเดิมนะฮะรอยอาร์คอยู่ครบนะฮะนี่ครับจุดยึดน็อตต่างๆไม่มีรอยขยับไม่มีรอยแกะครับคานหม้อน้ำนะฮะยังตรงยังสวยไม่มีรอยบิดรอยเบี้ยวจากการคดงอหรือว่ามีการกระแทกเข้าไปนะครับผมนะฮะบอกได้เลยว่าคันนี้สวยน่าใช้หนึ่งคันนะฮะที่นำมาแนะนำแล้วก็นำมารีวิวให้ได้ดูกันนะครับมาเดี๋ยวผมมาสรุปจุดเด่นของคันนี้กันแบบชัดๆเลยดีกว่าครับผมนะคันนี้ได้เป็นตัวสีเทาดำ rare item ที่หายากมากแล้วก็ไมล์น้อยครับเพียง 50,000 กิโลเมตรเป็นรถหมดสัญญาเช่าครับประวัติเช็คศูนย์ครบเลยได้ยางปีใหม่ทั้ง4เส้น 2024 เลยนะครับผมนะสำหรับภายในเนี่ยก็ถือว่าสวยหรูนะเป็นแบบสี rose gold นะครับมีจอกลางมีกล้องถอยแอร์ดิจิตอลแบบออโต้นะครับเครื่องยนต์ทนแล้วก็ประหยัดนะแล้วก็ที่สำคัญคันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนเบาๆเองเดือนละ 6,500 บาทครับนะถ้าดูคันนี้แล้วชอบนะครับผมโทรหาผมได้เลยนะครับ 0831318826 นะครับผมดูแลให้เองทุกขั้นตอนครับผมนะไฟแนนซ์อนุมัติไวเอกสารไม่ยุ่งยากมีบริการเซ็นไฟแนนซ์ทั่วประเทศนะครับรถดีแบบนี้สีดีแบบนี้ไมล์น้อยแบบนี้มาช้าคือไม่ทันแน่นอนครับสนใจรีบทักมานะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ